โอเค
สวัสดีครับคุณแม่ ครับ นี่คือคุณแม่สมเสน่ห์ศักนาวัง ปัจจุบันอายุ 60 ปี ป่วยเป็นอัมพฤกษ์อัมพาต ติดเตียงมา
จ้า
10 ปี
จ้า
ช่วยเหลือตัวเองไม่ได้ พูดไม่ค่อยชัดลิ้นแข็งนะครับ
จ้า จ้า จ้า
คุณแม่อยู่บ้าน แม่พูดเลยบ้าน
นนทวร
ตำบล
ตำบลท่าบัวแดง
อำเภอ
โมหนองบัวแดง
จังหวัด
จังหวัดชัยภูมิ
ครับเมื่อประมาณ3 เดือนที่ผ่านมา คุณแม่ ไม่สามารถช่วยเหลือตัวเองได้ ได้รับประทานน้ำมันดาวอินคาของบริษัทเราคือสตาร์อินคาออยล์
จ้า จ้า อืม
ไป1 วัน
เจอ
ลุกขึ้นนั่งได้ เริ่มพูดได้ และก็รับประทานต่อมาเรื่อยๆ
จ้า จ้า
จนปัจจุบันนี้ เกือบจะเป็นปกติแล้ว <laughs> พูดได้ชัด เมื่อ3 เดือนที่แล้วพูดแทบเมื่อลิ้นแข็งเนาะลิ้นแข็งแล้วก็เดินไม่ได้นั่ง
อืม แข็ง
นอนอยู่กับที่นอน ตอนนี้ก็พอจะเดินไปไหนมาไหนได้ช่วยเหลือตัวเองได้
จ้า
นะครับแม่พูดหน่อยว่า หลังจากรับประทานมาตลอด3 เดือนเป็นยังไงบ้าง
มันดีขึ้น แล้วก็ ดีขึ้นมากเลย
ดีขึ้นมากเลย
ว่า แต่ดีขึ้น
จากที่ป่วยมา10 ปีนี่รักษามาจนทั่ว
โอ้ย
ไม่ดีขึ้นเลย
ไม่ไม่ไม่
พอมากินน้ำมันดาวอินคาสกัดเย็นของเรา บริษัทเราดีขึ้นมาตลอดทั้งหมดแม่กินติดต่อกันมากี่กระปุกแล้วครับเนี่ย
ดีขึ้น จ้า
ฮะประมาณ10 ถึง 10 กระปุกไหม
คือกระปุก
10 กระปุกแล้วเนาะ
อืม
เบี้ยยังชีพออกเบี้ยพิการออกก็ซื้อทีละ
เออ
2 กระปุกบ้าง1 กระปุกบ้าง4 กระปุกบ้าง